คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุ 20 ปีขึ้นไป ไม่ได้มีเจตนาที่จะสนับสนุนให้ทุกท่านดื่มสุราแต่อย่างใด เพราะสุราเป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้ เป็นเพียงคำแนะนำสำหรับผู้ที่คออ่อน จะได้ดื่มไม่เมามาก หากคนที่คอแข็งหลุดเข้ามาดู ก็ดูต่อไปเถอะครับ จะได้แข็งไปทั้งคืนเลย หมายถึงคอนะครับผม สวัสดีครับ วันนี้คุณก็มาอยู่กับเภสัชเกรียนลักกี้คนเดิมนะครับ ก่อนไปชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องกินเหล้ายังไง ไม่ให้เมา หรือให้เมาน้อยที่สุดให้ดูเหมือนคอแข็งอะนะ อันนี้ใช้ได้ตั้งแต่มืออาชีพจนถึงมือสมัครเล่นที่หัดดื่มใหม่ๆเลยนะครับ ไปดูกันเลย วิธีที่ 1 อย่าดื่มเหล้าเพียวๆนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้เจอเพื่อนยุหรือว่าเล่นเกมกันแล้วแพ้แล้วได้ยกทีละช็อตต้องทำไง ก่อนอื่นคุณก็ต้องมีแก้ว 2 ชนิดก่อนนะครับ มีแก้วหนึ่งที่เป็นเหล้าและอีกแก้วหนึ่งที่เป็นโค้กนะครับ หรือว่าเครื่องดื่มอะไรก็ตามที่เป็นสีออกเข้มๆนิดนึงทานโค้กนี้ให้เหลือประมาณครึ่งแก้วนะครับ แล้วเวลายกช็อตปุ๊บอมในปากไว้ อย่าเพิ่งรีบกลืนนะครับ จับแก้วโค้กมาทำเป็นดื่ม แต่ความจริงเราแอบบ้วนคายเหล้าออกมาใส่แก้วโค้กก็ไม่มีใครสังเกตเห็นนะครับ เพราะว่าสีมันคล้ายๆกันเนาะ อันนี้ใช้ได้จริงนะครับ ผมเคยใช้มาแล้ว ไม่งั้นกินทีละช็อตทีละช็อตตายพอดีครับผมเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการกระดกเหล้าทีเดียวหมดแก้วยังไงให้ไม่เมาเนาะ นี่ครับก่อนอื่นก็ต้องเตรียม สมมุติว่าอันนี้เป็นช็อตหนึ่งเต็มๆเลยนะฮะสมมุติว่าสีมันเท่ากันนะครับแต่ว่าเป็นเหล้าเฮ้ย ผมก็แกล้งทำเป็น อืม อืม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  นะเห็นไหมครับเทคนิคผมก็บ้วนลงไปแล้ว ไม่มีใครรู้ครับว่าผม เขาคิดว่าผมกระดก เป๊ปซี่ตามครับ แต่ความจริงไม่ใช่นะครับ ผมไม่ได้กินไปสักแอะเลย แบบนี้ผมจ้างให้ก็ไม่เมาครับผม วิธีต่อไปก็คือให้ผสมโค้กนะครับในแก้วเหล้าของเรา นิดหน่อยให้สีมันดูเข้มมานะ บอกเด็กชงเหล้าให้ชงใส่นิดเดียวเนาะใส่โค้กนิดนึงทำให้ดูเหมือนกินเข้มๆนะครับ แต่ความจริงแอลกอฮอล์นิดเดียว จิบจิบกินได้ทั้งคืนครับผม วิธีต่อไปก็คือกินแอลกอฮอล์ช้าๆให้เหมือนจิบจิบน้ำชาครับ ดูแบบหล่อๆ เก๋ๆเท่ๆนะฮะ ถ้ากินเร็วเกินแอลกอฮอล์ดูดซึมเข้าร่างกาย รวดเร็วทำให้คุณเมามึนตึ๊บได้เลยนะครับผม วิธีต่อไปก็ลุกขึ้นไปฉี่บ่อยๆนะครับ กินน้ำเยอะๆนะครับ จะได้ไปฉี่บ่อยๆ พอฉี่บ่อยๆแล้วก็กำจัดแอลกอฮอล์ไปได้เยอะเด้อทำให้เราไม่เมา อีกวิธีหนึ่งก็คือก่อนที่เราจะไปกินเหล้าไปปาร์ตี้กันเนี่ยฮะ ก่อนประมาณชั่วโมงหนึ่งเราหาอะไรรองท้องก่อน ไม่ให้ท้องว่างนะครับ ถ้าท้องว่างเกินนี้กินแอลกอฮอล์เข้าไปดูดซึมได้รวดเร็วเลย เมาเติบมาทีนี้ อาหารที่ผมแนะนำให้กินก่อนไปกินเหล้านะครับ ก็จะมีไข่ไก่ เนื้อไก่ พวกนี้ทำให้แอลกอฮอล์ดูดซึมช้าลงนะฮะ ปลาแซลมอน แซลมอนนี่อุดมไปด้วยวิตามิน B สูงนะครับ จะทำให้เราหายมึนงงหายเมา และอีกอย่างหนึ่งก็ช่วยให้แอลกอฮอล์ดูดซึมช้าลงด้วยนะครับ พวกธัญพืชพวกที่มีไฟเบอร์เยอะๆนะครับ พวกอย่างเช่นข้าวธัญพืชหรือว่าถั่วอะไรก็ตาม ก็จะทำให้ดูดซึมได้ช้าลงเหมือนกันนะครับแอลกอฮอล์ พวกอาหารทอดๆนะครับ พวกของมันของทอด พวกนี้จะช่วยลดการดูดซึมของแอลกอฮอล์ได้เหมือนกัน นมในนมอุดมไปด้วยแคลเซียมโพแทสเซียม เวลากินเหล้าไปจะทำให้โพแทสเซียมลดลง และทำให้เกิดอาการมึนงงเมา ถ้าดื่มนมไปก่อนก็จะช่วยลดอาการพวกนี้ลงได้นะครับ เพราะจะมีโพแทสเซียมเข้าไปเสริมเข้าไปด้วยนะฮะทำให้เราเมาช้าลงนะโยเกิร์ตก็เหมือนกับนมนั่นแหละครับ เยี่ยมหลีกเลี่ยงเหล้าที่ผสมกับน้ำหวาน พวกค็อกเทลเหล้าปั่นเหล้าป๊อกเหล้าลำหวานหวานพวกไวน์จะทำให้เราเผลอเรอนะครับจะทำให้เราดื่มแอลกอฮอล์ได้ง่ายขึ้นนะครับกระดกกระดกทำให้เราเหมือนกับไม่เมาแต่ความจริงนี้โอ้โหร่างกายเราเมาโคตรแล้วนะครับพวกนี้อันตรายจริงๆอีกอย่างหนึ่งพวกน้ำตาลนี้จะทำให้แอลกอฮอล์ดูดซึมเข้าไปดีขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นระวังนะครับไอ้พวกเครื่องดื่มที่ดื่มง่ายๆเนี่ยเมาครับเดบาทีนี้หรือแม้กระทั่งการชงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับน้ำอัดลมที่หวานๆแบบนี้นะแหมทำให้ดูดซึมเข้าไปได้ดีขึ้นด้วยเนาะดังนั้นผมแนะนำให้ชงเหล้ากับน้ำเปล่าไม่งั้นก็โซดาจะดีกว่าไม่ดื่มเหล้าผสมกับเบียร์หรือว่าเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อื่นๆที่มันไม่เหมือนกันเนาะอย่างเช่นเราดื่มเหล้าเสร็จแล้วโอ้ยเมารู้สึกเหมือนจะไม่ไหวแล้วเพราะว่าแอลกอฮอล์สูงมันบาดคอเนาะคราวนี้เราสั่งเบียร์ต่อไปทีนี้เบียร์ก็มีแอลกอฮอล์แต่ว่ามันน้อยกว่าเฉยๆทำให้เราดื่มง่ายโอ้ยบ่รู้จักเมาด้วยบาดทีนี้ตื่นมาตัวปวดหัวมึนตึบบัดทีนี้ทำไงต่อไปดูคลิปเมาค้างแล้วกินอะไรหายนะครับของผมเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะฮะเข้าไปดูได้เลย อีกวิธีหนึ่งก็คือระหว่างกินอยู่เนี่ยเราก็กินกับแกล้มกินอะไรเข้าไปเยอะๆนะครับจะทำให้รองท้องเราได้เยอะอย่างเช่นพวกของทอดของมันเนี่ยควรจะซัดเข้าไปเยอะๆเลยครับเฟรนช์ฟรายไก่ทอดเอ็นไก่ทอดว่าไปก่อนไปดื่มสักวันหนึ่งเราก็พักผ่อนให้เต็มที่อันนี้เป็นการเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนไปลุยจัดหนักจัดเต็มไปทำลายร่างกายเต็มที่ <laughs> เราก็พักผ่อนให้เพียงพอนะครับอันนี้จะทำให้เราดื่มได้มากขึ้นถ้าเริ่มมึนเราก็ทำแกล้งออกไปเข้าห้องน้ำนะครับแต่ความจริงคือยังไม่ได้ปวดหรอกแต่ว่าออกไปสูดอากาศสัก10 นาทีออกไปถือแก้วน้ำไปด้วยก็ได้แก้วน้ำเปล่าๆนะครับไปดื่มให้มันล้างแอลกอฮอล์ในลำไส้นิดนึงนะครับเราอาจจะแอบพกวิตามิน B ไปแอบทานระหว่างที่เราดื่มเหล้านี้เพื่อทดแทนวิตามิน B ที่สูญเสียไปจากการที่แอลกอฮอล์ขับออกทางปัสสาวะเนาะเลือกเหล้าดีกรีที่มันต่ำๆนะครับบอกเฉพาะมือใหม่นะครับเพราะว่ามืออาชีพเขาก็รู้กันหมดอยู่แล้วเนาะวิธีดูก็ดูข้างขวดเอาเลยมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่นะเอาบอกคร่าวๆก่อนแล้วกันไล่จากมากไปน้อยนะครับเหล้าขาวพวกวอดก้าเหล้าขาวนี้แรงนะครับมีดีกรีที่สูงกว่าเพื่อนเลยแล้วก็รองลงมาก็จะเป็นพวกเหล้าสีครับรองลงมาอีกก็จะเป็นพวกไวน์ต่ำสุดก็จะเป็นเบียร์นะครับสำหรับมือใหม่นะครับรู้ข้อมูลเอาไว้ถ้าเกิดว่าคิดว่ายังไม่เจ๋งพอก็จิบจิบเบียร์ไปก่อนกินง่ายแซ่บด้วยนะฮะของโปรดผมเลย จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้เป็นไงครับ เริ่มมีความรู้ขึ้นมาแล้วใช่ไหมครับสำหรับมือใหม่ไปดื่มครั้งแรกเอาให้เพื่อนงงเลยนะฮะว่าเฮ้ยทำไมคอแข็งจังวะมีพรสวรรค์นะเนี่ยที่จริงแล้วเรามีเคล็ดลับต่างหากล่ะครับเจ๋งไหมล่ะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมีเพื่อนที่ชอบดื่มแล้วก็ดื่มคออ่อนจังเลย แชร์วิธีนี้ไปให้เพื่อนดูนะครับผมใช้ได้จริงแน่นอนครับ เพื่อนเราจะได้คอแข็งขึ้นมาบ้างเนาะและหากใครมีวิธีอื่นที่ผมไม่ได้กล่าวถึงในนี้ แล้วผมตกหล่นอะไรไปก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเตือนไว้ด้วยนะครับ คลิปหน้ามาจะได้รู้ก่อนนะครับผมจะได้มาอัปเกรดความรู้ให้ทุกคนต่อไปเลย วันนี้ขอตัวไปก่อนละคอแข็งแล้วใช่ไหมล่ะบ๊ายบาย
Yeah.